Gain ground ศัพท์น่าสนใจที่ควรรู้จักแปลว่าอะไรดี สวัสดีครับคุณนายนะฮะจาก Topic Academy วันนี้มาพูดถึง gain ground ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่น่าจะได้พบเจอกันบ่อยๆ ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปเลยนะฮะ เพราะว่าโดยตัวความหมายหรือ sense ความหมายเชิงภาษาไทยเนี่ยมันจะได้ประมาณว่าดูฟังขึ้น ดูเอ่อเหมือนแบบแนวคิดเนี้ยวิธีการคิดแบบนี้หรือว่าเอ่อพรรคการเมืองอันเนี้ยนะครับดูเหมือนแบบได้รับความนิยมมากขึ้นนะได้รับการยอมรับมากขึ้นนะแปล sense ภาษาไทยก็สไตล์ฟังขึ้นนั่นแหละนะครับประมาณนี้ เพราะว่าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยตัว gain ground นะครับถ้าเราพยายามแปลตรงตัว gain เพิ่มสูงขึ้นได้รับหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วน ground ก็เหมือนแบบโอ้ภูมิหลังพื้นหลังต่างๆ คือมันมีหลายความหมายมากเลยทั้งคำว่า gain และ ground นะครับพอผสมรวมกันเสร็จปุ๊บแปลตรงตัวมันอาจจะดูประหลาดประหลาดอย่างที่บอกทุกทีเลยครับ ถ้ามารวมกันแล้วมันดูแปลแล้วประหลาดพยายามจะลองดูความหมายในเชิงของ phrasal verb หรือความหมายในเชิงของ idiom ดูอีกทีนะฮะเราน่าจะเจออะไรที่มันตรงกับ context มากกว่านะฮะเช่น gain ground ก็เหมือนกันเพราะว่า Cambridge Dictionary ได้ให้บทนิยามของคำนี้เอาไว้ว่า if a political party or uh, an idea or belief gains ground, it becomes more popular or accepted นะก็คือเหมือนแบบ ถ้าสมมุติว่ามีพรรคการเมืองหนึ่งหรือแนวความคิดหนึ่งหรือความเชื่อหนึ่งเนี่ยมันแบบ gains ground อยู่นะมัน gain ground อยู่เนี่ยมันหมายความว่ามันกำลังเหมือนแบบได้รับความนิยมเพิ่มมากสูงขึ้น หรือว่าได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นนั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นมันแปลก็จะ sense อย่างที่บอกไปตามภาษาไทยเลยก็คือเออมันดูฟังขึ้นดูเออดูเหมือนแบบเราเชื่อในสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาคิดอะไรสไตล์นั้นนะครับ ยกตัวอย่างประโยคเช่นเอ่อ the Republicans become gaining ground in the southern states อ่าก็คือเหมือนแบบเอ่อพรรค Republican เนี่ยนะฮะกำลังได้รับความนิยมแบบเพิ่มสูงมากขึ้นหรือว่าแบบดูฟังขึ้นมากเลยนะฮะในรัฐทางตอนใต้อะไรแบบนี้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อนะครับถ้าสมมติเอาไปอธิบายในเชิงเหมือนแบบเออพรรคการเมืองการเลือกตั้งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปเห็นในหนังสือพิมพ์เห็นในงานบทความต่างๆ ก็น่าจะแปลได้เอ่อดีมากยิ่งขึ้นนะครับ